สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม OLONZA Channel ในขณะนี้นะครับ วันนี้เรามา ปลดล็อกทาง มาตรการปล่อยไปเรื่อยๆ แต่ว่า วันนี้เราอยากจะ stream นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงแล้วอากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆครับ ใครอยู่ไหนยังไงบ้างนะครับ ผมก็ จริงกลางมาคุยกันนะครับผม สำหรับประเทศไทยวันนี้เมื่อวานนี้มีคนติดเชื้ออยู่6คนนะครับ6คนก็6คน 2วันแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรากำลังเข้าสู่ ภาวะปกติสภาวะปกตินะครับ สวัสดี แวะมาทักทายครับผม สวัสดีครับคุณอุนะครับผม คุณอุอยู่ไหนเอ่ย <laughs> สวัสดีนะครับผมคุณอุ ก็ขอบคุณที่เข้ามานะครับผมเรามาไลฟ์สดกันแบบ คือผมไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่า อยากจะทำคือก็เน็ตหมุนมันจะกระตุกแบบ สักพักเนี่ยมันจะเกิดเหมือนกับว่า มันฟังไม่ต่อเนื่องมันเสียอารมณ์นะครับ เราก็เลยไม่ค่อยชอบ stream แต่วันนี้มีโอกาส stream แต่อากาศร้อนมากผมไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> ไม่มีแอร์ครับผม คือผมอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น ก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมตอนนี้ เราจะให้ดู ท้องถนนนะ ก็คือไม่รู้จะให้ดูอะไรอ่ะ <laughs> เรามาดู ว่าถนนหนทาง ผู้คนเริ่มสัญจร